ผมอยากปิดท้ายเรื่องของเขาว่า passive user มันคืออะไร passive user คืออะไรฮะ เมื่อถึงระดับหนึ่งนะ เอาติดต่างว่าท่านไอ้หนึ่งสองสามสี่มันไม่มันมันค่อยเริ่มจะความนิยมมันลดลงเนาะท่านมาข้อที่ห้าคือการสร้าง personal brand เนาะพอ personal brand ท่านไประยะหนึ่ง ท่านก็จะมีผู้คนมามาชอบมาชื่นชมท่านชอบท่านแล้วก็ท่านก็มีการซื้อขายกันในกลุ่มของท่านนี้นะ แล้วท่านก็จะมีคนใหม่ๆอะไรเข้ามาเรื่อยๆนะคือต้องท่านมีต้องมีคนใหม่ๆมาเรื่อยๆ เออคนใหม่ๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคือการสร้าง personal brand ท่านเกิดขึ้นแล้วทีนี้การจะรักษาคำว่า passive user passive follower เนี่ยหรือ passive follower passive customer passive อะไรมันเกิดขึ้นจากการที่ว่า มีมาเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะนั้น ท่านก็ต้องออกมาไลฟ์ทุกวันทุกวัน การที่จะมาสร้างอะไรบางสิ่งบางอย่างให้มีคำต่อเนื่องคนจะมาดูท่านทุกวันทุกวันทุกวันแต่ในช่องท่านไม่มีเคลื่อนไหวสักอย่างเลยอะท่านต้องมีคลิปใหม่ๆทุกอย่างน้อยวันละหนึ่งคลิป นะการไลฟ์ท่านต้องมีวันละหนึ่งไลฟ์อย่างเงี้ย ท่านต้องทำต่อเนื่องแล้วท่านจะได้ผู้คนมาแบบใหม่ๆมาเรื่อยๆ นะ อ่านะฮะ อ่าแค่นี้ยัง เนาะคือการสร้าง passive นี่เป็นเหมือนอะไร เมื่อไหร่ท่านหยุดสร้างหยุดไลฟ์สดหยุดออกหยุดการออกมาหน้ากล้อง หยุดมีการออกคลิปนะอย่างน้อยแล้วหนึ่งหนึ่งนี้นะเออ และคลิปท่านต้องเป็นคลิปที่มีคุณภาพ การไลฟ์ของท่านคือการไลฟ์แบบไม่ขายของนะ เออเพราะคนน่ะ อะไรไม่ชอบถูกขายอ่ะ คุณต้องรู้นิสัยคนนะคือใช่ไม่ชอบให้ถูกขาย ช่องไหนมีขายนี่ไถทิ้งเลยอ่ะเดี๋ยวนี้จริงๆนะใครใครไม่ขายของนี่ไถไถออกไถออกอ่ะก็อย่าไปดูช่องที่เขามีอะไรที่น่าสนใจ มันก็เอาใจเขาไม่ใส่ใจเราอะใจเขาไม่ใส่ใจเราใจเราก็ใส่ใจเขาเหมือนกันนะใครมาอยู่ๆมาขายคนเดี๋ยวนี้คือไม่ชอบให้ถูกขาย คนจะซื้อขายคือยินยอมด้วยหัวใจ ชื่นชมชื่นชอบแล้วก็ถึงชวนแล้วก็ถึงจะซื้อการซื้อขายได้ ท่านต้องให้มีคนชมท่านก่อน มีคนชอบท่านก่อนแล้วถึงจะชวนและเกิดการซื้อขาย สี่ข้อเนี่ยท่านอย่ากระโดดนะ มันต้องเรียงข้อหนึ่งสองสามเหมือนกับติดกระดุมนั่นแหละติดกระดุมเม็ดหนึ่งเสร็จแล้วก็มาเม็ดสองเม็ดสามเม็ดสี่ท่านไปกระโดดปิดกระดุมผิดเม็ดมันก็ผิดไปแล้วเอาเม็ดนี้มาใส่เม็ดแรกมันก็รื้อใหม่ทำใหม่มันจะเสียเวลา นะติดกระดุมให้ติดให้ถูกต้อง ชมก่อนถ้าไม่เกิดการชม นะมันไม่เกิดการเชื่อต้องให้เขาเชื่อก่อนเมื่อเขาชมแล้วให้เชื่อเชื่อเสร็จแล้วไหมค่อยชวน ชวนแล้วค่อยซื้อ เนี่ย เอาสี่ข้อนะท่านเรียงให้มันถูกนะหนึ่งสองสามสี่เรียงระดับอะไรอันไหนก่อนในหลังอ่ะ อืม เนาะ ต้องเรียงอย่างนี้ท่าน เดี๋ยวเรียงผิดอีก <laughs> แล้วเหมือนกัน นะเออถ้าบอกว่าไม่อยากแล้ว รู้สึกมันต้องมาใช้เวลาสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนอ๋อก็ไป TikTok Ad ดิ TikTok Ad เขาก็เตรียมพื้นที่ให้ท่านไง ไม่จ่ายเนี่ยจ่ายเงินวันละสองร้อยเดี๋ยวเขาเอาคนให้ท่านแล้วเอาเท่าไหร่อ่ะ สองสามพันคนก็หาให้ท่านได้หมดอ่ะ นะ <laughs> จริงไหมถ้าบอกว่าขี้เกียจทำสี่ห้าอย่างท่านก็ไป TikTok Ad นะ TikTok Ad เขาก็บริการให้ท่านไปเอาเงินไปจ่ายเขาเสร็จแล้วเขาก็เอาคนมาให้ท่าน ก็เท่านี้คนมีมือท่านเขามีตั้ง สามพันห้าร้อย ล้านคนท่านจะเอาเท่าไหร่อ่ะ เออจะอยู่ที่กำลังเงินท่านไงท่านอยากได้คนเยอะท่านก็จ่ายเยอะ ก็แค่นี้เอง แต่ว่าการสร้าง personal brand เนี่ย มันเป็นการสร้างแบบพื้นที่ฟรี แล้วท่านจะได้รายชื่อแบบออร์แกนิกเขาเรียกภาษาเขาเรียกออร์แกนิก รายชื่อแบบธรรมชาติรายชื่อท่านได้จากได้ชื่อจากการคนไม่รู้จัก พอคนไม่รู้จักปุ๊บ กว่าจะมาเจอกันไว้วางใจ มันต้องชื่นชมกันก่อนอย่าด่วนใจร้อนนี่มันเป็นคนคนไม่รู้จักนั้นน่ะอยู่ใน TikTok อะใช่ไหมก็ให้เขาชื่นชมท่านก่อนคบมีปฏิสัมพันธ์เพราะว่าธุรกิจอะไรคือธุรกิจสายสัมพันธ์ เออท่านก็มีปฏิสัมพันธ์คือสิ่งนั่นคือท่านต้องมีความรัก เออรักความที่มีสิ่งไหนที่จะจะให้ความรู้ให้ความรัก ธุรกิจนี่คือธุรกิจความรัก นะให้ก่อนให้ความรักให้อะไรเกิดมีการชมชมเลยเกิดการชอบ พอชอบปุ๊บโอ้โห ท่านใจดีแต่มันต้องมาจากใจนะ อะไรมันทุกอย่างมันเป็นการทดสอบนะ มันถึงต้องมีสามเดือนนะฮะ <laughs> เออผมถึงต้องมีสามเดือนไม่มีสามเดือนถ้าใครไม่ผ่านสามเดือนผมนี่นะ ถ้าไม่มีใจอ่ะไม่มีใจรักอ่ะ สามเดือนนี้เป็นพิสูจน์ว่าท่านมีใจรักที่จะรักผู้คนไหม ท่านจะใจรักกับผู้คนไหมใจรักที่จะให้แบ่งปันเรื่องความรู้ใจรักที่จะอะไรมันพิสูจน์เรื่องของหัวใจนะไอ้เก้าสิบวันผมเนี่ย เมื่อไหร่เราไม่มีใจรักผู้คน อย่าว่าเลย ท่านเคยสนใจรักตัวเองหรือยังเริ่มต้นจากตัวเองก่อนนะอย่าไปเอาคนอื่นก่อนท่านรักตัวเองหรือยังเริ่มต้นนะท่านจะรักคนอื่นนะท่านจะรักตัวเองหรือยังท่านดูแลตัวเองหรือยังดูแลตัวเองหรือยังทุกอย่างเพื่อจะมาสร้าง personal brand ไอ้คำว่า personal brand คือการรักตัวเองนะ เพื่อเกิดให้มีมูลค่ามหาศาลในอนาคตคือการสร้าง personal brand ท่านแหละ คือการรักตัวเองอะ พิสูจน์เก้าสิบวันท่านทำได้ไหมต่อเนื่องเลย เออนี่คือแสดงถึงความรักของท่านรักตัวเองแล้ว เมื่อไหร่ท่านมีความรักตัวเองเกิดขึ้นภายในสามเดือนมีนิสัยของคนที่ รักผู้คน อยากจะให้ความรู้ผู้คนอะไรเนี่ย เป็นไงครับ เหมือนกับปิดทองหลังพระแหละ ทำดียังไงก็เดี๋ยวมีความดีเกิดขึ้นไม่เกิดเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกปีหน้ามันก็จะเกิดขึ้นนะแล้วทีนี้ครับก็มอบความรักสอนต่อสิ่งที่ผมสอนท่านวันนี้ท่านก็เอาไปสอนต่อ นะฮะเก็บ นะการฟังที่ดีที่สุดคือการฟังแล้วเอาไปสอนต่อเนี่ยเป็นสิ่งที่ท่านฟังได้สำลิดผล ฟังผมวันนี้ท่านเอาไปสอนต่อนะฮะอย่าไปเลยผมไม่ได้ห่วงนะแล้วผมก็เปิดช่องให้ท่านมาเรียนรู้ได้เลย อ่าจิ้มมาเรียนรู้กรณีบางอย่างบางสิ่งไม่มันคุยตรงนี้ไม่ได้ไงอืมบางอย่างคุยไม่ได้มันกระทบกระทั่งเนาะเออเดี๋ยวก็มา ภาพกระตุกบ้างอะไรบ้างเลย <laughs> เออเลย